มื้อนี้แม่แจ๊ดก็จะมาพาเฮ็ดเชื้อเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ นี่ดอกบานที่แม่แจ๊ดเก็บมาได้เนาะ ดอกบานนี่เนาะค่ะเนาะ ดอกเห็ดระโงกบานเนาะค่ะเนาะ แม่แจ๊ดก็จะเอามาเฮ็ดเชื้อเห็ดนะคะ นี่โดยที่เฮาจะใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ 3 ช้อนโต๊ะเนาะ โฮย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 ไปนี่ล่ะค่ะ ใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ หรือ 4 ช้อนก็ได้เนาะค่ะนี่ โฮยโฮยโฮยไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วเฮาก็เอาฝามาปิดให้สนิทเลยเด้อค่ะ พักไว้ 3 มื้อเนาะ แม่แจ๊ดก็จะเอามาปั่น แล้วก็จะไปผสมน้ำฝนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีน้ำฝนเนาะ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็จะปล่อยทิ้งไว้แล้วบ่ต้องใส่น้ำใส่หยังเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เห็ด ก็เห็ดจำพวกดอกเห็ดระโงกเนาะ เห็ดเผิ้ง เห็ดไข่จั่งซี้นะคะ เห็ดป่านี่ค่ะ เฮาสามารถเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เห็ดปวกคือกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นเชื้อเห็ด พอได้ 3 มื้อเนาะ แม่จะปิดปากไว้แล้วก็เอาไว้ในร่มเนาะ ปิดปากไว้ บ่ได้ใส่น้ำใส่หยังดอก แม่ก็จะ พอครบ 3 วันแล้วแม่ก็จะเอามาปั่นค่ะ นี่ล่ะค่ะ วิธีเฮ็ดเชื้อเห็ดค่ะ เฮ็ดเชื้อเห็ดระโงกจ้า แล้วก็ทุกๆ เห็ดเลยค่ะ เห็ดป่าเฮ็ดคือกันนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ได้เก็บอีหลีจ้า